ภาพที่ยี่สิบชื่อภาพนิโครธเต เป็นภาพที่เขียนขึ้นเป็นลักษณะนิโครธะทั้งสามส่วน จากเรื่องของสามเณรนิโครธผู้ซึ่งทำให้พระเจ้าอโศกมหาราช นับถือพุทธศาสนา และบำรุงศาสนาพุทธสืบเรื่อยมา สร้างเจดีย์อีก แปดหมื่นสี่พัน องค์ จากเรื่องที่สองนิโครธะเกี่ยวกับชาดก นิโครธะมิกชาดกเป็นเรื่องของพญากวางผู้สละชีวิตแทนกวางที่กำลังตั้งครรภ์ รวมทั้งเรื่องอีกเรื่องก็คือเรื่องของต้นไม้นิโครธะหรือต้นไม้นิโครธในพระไตรปิฎก ที่พระพุทธเจ้าประทับหลังบำบำเพ็ญทุกกิริยาหรือต้นไทรกลาง งานชิ้นนี้ประกอบไปด้วยเพนสีอะคริลิก สีนูนไหลน้ำพีใจกลาง คริสตัล อักขระพุทธคุณ